สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับคีบ ใส่รถ สี่ห้า สี่เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นคีบของ cx นะครับ เป็นคีบของ cx นะครับนี่ครับสภาพประมาณนี้ครับ จะพาไปดูตัวถังนะครับ ตัวนี้เป็นคานบนนะครับ ตัวนี้เป็นอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ติดมากับตัวรถนะครับ เป็นพวก ขากระจังหน้า ถังนะครับ ถังดิน ครับตัวนี้นะครับสภาพสวยนะครับใช้งานน้อยนะครับ ตัวนี้ใช้งานน้อยครับปากคีบยังสวยอยู่เลยนะครับ โครงสร้างไม่มีออกไม่มีดามนะครับ โครงสร้าง สภาพยังถือว่าสวยอยู่ครับ เก่าแต่สีครับ เก่าแต่สีนะครับสำหรับคีบตัวนี้นะครับ เป็นคีบของ cx นะครับ ตัวนี้ใส่รถ สี่ห้า สี่เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้เปิดราคาอยู่ที่ แปดหมื่น บาทนะครับ ต่อรองได้ แปดหมื่น บาทต่อรองได้นะครับ เป็นคีบของ cx นะครับ ตัวนี้เป็น ออกมาจากนะครับคูโบต้าอุดรธานีนะครับ ออกมาจากคูโบต้าอุดร นะครับคีบตัวนี้ ปากคีบยังสวยนะครับ ใช้งานน้อยครับ โครงสร้างสวยครับ แปดพัน บาท เออ ขออภัยครับ แปดหมื่น บาทนะครับ แปดหมื่น บาทนะครับ ย้ำว่า แปดหมื่น บาทนะครับ ราคาถูกๆครับ ถูกๆนะครับสำหรับใส่รถนะครับ สี่ห้า สี่เจ็ดห้าศูนย์ นะครับ ใส่ได้เลยครับสำหรับคนที่สนใจนะครับ สอบถามเข้ามาได้ครับ สินค้าอยู่ร้านภูมินแท็กเตอร์นะครับ สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ครับ ฝากกดติดตามทางร้านด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ